ว่าขนมที่จำเป็นที่จะต้องมีการทำกันในช่วงของตรุษจีนก็คือหนุ่มเทียนแล้วก็หนุ่มเคงมันนี่ตอนนี้เนี่ยแม่ค่ะกำลังแคบทำหนุ่มเทียนแล้วก็หนุ่มเคงที่ใช้ในการไหว้เจ้าช่วงเทศกาลตรุษจีนหลังตอนนี้เนี่ยมีออเดอร์สั่งเข้ามาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นุ่มเค้ง
นางจิตรา ภักดีวานิชอายุ 68 ปีแล้วนะคะ เป็นแม่ค้าทำหนมเทียนแล้วก็หนมเค้งอยู่ในลาดทรัพย์สินพลาซ่าสงขลาค่ะ ตอนนี้แกบอกว่าต้องแคบทำหนมเทียนปักเดียวเลยลูกเอ้อกับหนมเค้งเพื่อจะให้ลูกค้าค้าประจำที่สั่งจองมาล่วงหน้าหลังจากมีออเดอร์เนี่ยสั่งเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก
ครับ
นอกจากที่ทำเตรียมไว้ขายในลาดทรัพย์สินแล้วเนี่ยในวันจ่ายตรุษจีน แล้วก็มีลูกมือที่เป็นเครือญาติมาช่วยกันทำตั้งแต่โดมหัวเช้าเลยนะคะ
หัวเจ้ามอกๆนะ
อันแหละถึงเอาไว้อีซัดก็คือหัวค่ำนะคะสำหรับหนมเทียนปีนี้เนี่ยทำประมาณ7,000ลูก
ครับ
ส่วนหนมเค้กเนี่ยทำประมาณ 2,500 ลูกค่ะ
สำหรับขนมเทียนและก็นุ่มเก้งนะครับซึ่งเป็นนุ่มตีชายในการประกอบเครื่องเซ่นไหว้เจ้าและก็บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับในปีนี้เนี่ยวัตถุดิบที่ใช้ทำราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะข้าวเหนียวครับต้องซื้อมาเป็นกระสอบแล้วเอามาบดเป็นแป้งเองโดยขนมเทียนเนี่ยจะทำโดยกันเนี่ยซ่องทรายครับคือทำทรายหวานทำทรายเค็มในรูปแบบสามเหลี่ยมและก็ในครั้งนี้เนี่ยก็จะขายราคาละ5
ค่ะ
บาทนะอันละ 5 บาทเท่านั้นจ่ายแล้วครับและก็ส่วนนุ่มเกงเนี่ยมีทั้งน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวตกกิโลกรัมละ120
อันละใช่ไหม
บาทโดยปกติ1กิโลกรัมเนี่ยก็จะมีเซโลครับ
โดยนางจิตราท่านแม่ค้าทำนมเทียนก็ยังบอกเลยนะคะว่าสำหรับนมเทียนแล้วก็นมเค้งเนี่ยมีลูกค้าค้าประจำมาสั่งจองล่วงหน้ากันเพิ่มเติมค่ะทำไมตอนนี้เนี่ยต้องแคบระดมทีมงานมาช่วยกันทำเพื่อจะส่งให้ลูกค้าประจำแล้วก็เตรียมไปขายในวันตรุษจีนด้วยนะคะโดยคิดอย่างที่บอกหน่วยละ 5 บาท
ครับ โต๊กมาก
นั่นแหละก็ร้อยละ500ถ้าเกิดสั่งร้อยหนึ่งก็500 บาท
ก็ได้ 500 บาท
มันก็คือเป็นราคาตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะส่วนนมเค้กเนี่ยขายโลละ120 บาทค่ะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยของมันแพงขึ้นในวะแต่ว่าทางร้านเขายังขายในราคาเดิมเหมือนปีที่ผ่านมาเพื่อจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ครับ ราคาเดิม อืม ใช่ที่สำคัญเลย
คนที่จะใช้ของในตรุษจีน
พอใกล้โต๊กๆไม่ได้เพิ่มราคาไปเนี่ยคนก็ออกมาซื้อกันมากขึ้นเพื่อที่จะได้เป็น่ส่วนหนึ่งของเทศกาลตรุษจีน
ใช มันค่ะ
นั่นเองครับ